สวัสดีครับวันนี้ พามาเที่ยว อ่างเก็บน้ำวังบอนด้านหลังของผมนะครับ จังหวัดนครนายกก่อนขึ้นเขาใหญ่3 กิโลเมตร ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะมา เพราะที่นี่มีทั้งแคมปิ้งกางเต็นท์ แล้วก็ พายเรือคายัก หรือเรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่พอสมควรครับ เดี๋ยวก็จะพาผู้คนไป ดูไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ มาอยู่อีกด้านหนึ่ง ขับรถมามั่วๆนะครับ บรรยากาศพอใช้ได้ครับ อากาศ ถ้ามาตอนร้อนๆหน่อยก็จะไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ ก็ มาสักหน้าหนาวกำลังดีครับหรืออาจจะตอนคืนอาจจะเย็นก็ได้เพราะเมื่อคืนก็เย็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศ เดี๋ยว ไปติดตามมันได้เลยครับ ถึงนะครับ จอดรถก่อน ล็อกรถก่อนเป็นระบบ แมนนวลอยู่ กุญแจไขไม่เหมือนชาวบ้าน ไปครับ ตอนนี้เมื่อกี้ที่ถ่ายอยู่ก็อยู่ข้างบนนะตอนนี้ลงมา หาเช่าเรือ พื้นที่ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นลานที่สามารถกางเต็นท์ได้ทั้งหมดนะครับนี้ก็มีคนมากางเต็นท์อยู่
หนูจะยืมเป็นรูปปั้น
มีคนมาพักผ่อน ไม่ได้กางเต็นท์เดี๋ยวก็มาแบบปูเสื่อนอน ผูกเปนอน นะครับเป็นพื้นที่ที่สงบสงบหน่อยครับเงียบมากๆก็โอเคครับ แล้วพูดถึงบรรยากาศก็ดีครับมากับแก๊งกับเพื่อนฝูงก็น่าจะ
เสื้อไปทำอะไรมาเปียก
ตอบโจทย์ได้ครับดูพื้นที่ด้านหลังผมก็แล้วกัน อุ๊ย
ป้าระวังด้วยดิ
ลื่น ลื่นนะฟ้าลื่นนะฟ้าทำไง พายเรือ เดี๋ยวให้ไปพายเรือเดี๋ยววันนี้จะไปพายเรือกัน
ไปไหมลูก
ไป
วันนี้จะไปพายเรือกัน เราได้พายมานานมากแล้วพวกคลองตามคลองต่างจังหวัดอะ นานแล้วสมัยเด็กๆ เสียคนละประมาณ50 บาทครับ นะครับพื้นที่ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีก็เดินอ้อมนี่ พื้นที่ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีจุดกางเต็นท์จอดรถพักผ่อน ปิกนิกกินข้าวกินปลาทำโรงอาหารกินกัน ลงไปดู นะมีเต็นท์ใหญ่ ไม่รู้ว่าเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าแต่น่าจะไม่มีไฟ นะครับอันนี้พามาพายเรือกัน
มองเขาเอาเรือนั่นไว้ตรงนี้
ใส่แมสบอยใส่แมสด้วย นะครับใส่แมสก่อน ใส่แมสแล้วไปลงเรือแล้วค่อยถอดเอาได้ แต่ตรงนี้ต้องใส่แมสก่อนนะครับ จุดคัดกรอง คนละ50 บาทนะครับ
เด็กเท่าไหร่คะ
พายเรือ
ผมโปรโมชั่นผมถ้าผมแถมตลอดทั้งเด็ก
อ๋อขอบคุณครับก่อนลูก
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนแล้ว อ่ะจ่ายตังค์ครับ ครับ น้องพีชในตัวเล็กของหนูอ่ะนู่นตรงนู้น
หยิบให้ลูก
เอาสีไหน
สีส้ม
เนี่ย
ถอดไว้นี่อ่ะ
เออขอให้ถอดรองเท้าไว้นี่
เอาถอดไว้นี่ก็ได้ มันจะได้ไม่เปียกไง
หมอครับ ไม่มีนกบีบอยู่ตรงนี้ เนี่ย
นกหวีดไว้เวลาเราตกน้ำไปลูก
ให้เป่าเหรอ
นะครับ คน50 บาทพี่เขาใจดีครับแถมให้เด็ก ได้ไหม คนเริ่มเยอะ ฮัลโหล
แกดูเวลาด้วยนะว่าตอนนี้มันกี่โมง
ค่อยเดิน ไม่ได้ดูนะ ลงนี่เหยียบลงมาเลยพี่ เดินจะคว่ำไหม <laughs> อึ๊บ
นั่งเฉยเหรอ
อ่านหน้าฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่ไหมโอเค โอ้จับลูก โอเค
อันนี้ก็ลงมานั่งนี้ได้เลย
โอเค โอ้ยเฮียเสียวว่ะ เสียวว่ะมันมาเรือมันตื้นๆเนี่ยไม่รู้ว่ะ
เอาไปพอพายออกไป
ไป เอ้ยไม่ต้องรีบไอ้เฮียเสียวชิบหาย <laughs> ตายตายกูตายกูตายแน่เลย เฮียกระเป๋าตรงเป๋าตังโทรศัพท์อยู่นี่หมดอ่ะ นี่ครับโอ้โห ออกพายเรือแบบกลัวๆกันหน่อย ไม่เคยพายแบบนี้ครับแล้วมันมีพวก
เอาเหี้ยมันเรือหมุนละ
โทรศัพท์อะไรพวกนี้ด้วยอยู่ด้วยก็
เอาไอ้เหี้ยกลับผิดกลับผิด
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับเดี๋ยวผมถ่ายให้
นั่ง
<laughs> แป๊บนึงนี่ไง
เรือหมุน
ทำไมเขาหันหน้าชนกันได้
ไม่รู้
ก็จะแนะนำนะครับสำหรับคนที่จะมาพายเรือถ้ายังพายไม่เก่ง ครับก็โทรศัพท์ก็เอาไว้ข้างบนครับฝากเพื่อนไว้ข้างบน เนี่ยบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำวังบอน
เจ็บ
นครนายกครับ ครั้งแรกของการพายเรือ เนี่ยให้ผู้หญิงพายแล้วผมมาถ่ายเนี่ยสุดยอดนะ ผมนี่แม่งโคตรแมน ถอดหน้ากากก่อน
จะหมุน
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงกันอีก
เออถอดแมสก่อนหายใจไม่ออก
นี่ไง เนี่ยน้องพีชเห็นไหม
เอามือลูดสิลูก
เย็นจะตาย
ว้า
เย็นสบายมากครับน้ำเย็นเย็นเลย
บายบาย
ดูป้าดิป้านั่งเฉยเลย
บายบาย
สบายสบายครับวิวเขาใหญ่นะตรงนู้นเป็นเขาใหญ่ครับ นะครับเข้าไปอีกนิดเดียวเองทางที่ผมมาเมื่อ EP ที่แล้วครับมาเมื่อคลิปที่แล้ว ลุย ไปเลยตึ๊ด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 มันแรงไม่เท่ากันนะ ใช่ปะ แรงไม่เท่ากันพี่ไพ ถ้าไปตรงนู้นก็ได้นะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนึงพักก่อน ลืมหมวกบอกแล้วต้องใช้หมวก ก็เดี๋ยวพายขึ้นฝั่งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะดูให้อีกทีว่าที่กางเต็นท์มีปลั๊กไฟหรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างแต่ห้องน้ำกับร้านค้ามีอยู่แล้วแหละแต่ว่าปลั๊กไฟไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีนะครับว่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตพายเรือขึ้นฝั่งก่อนเหนื่อยร้อนไม่ไหว ไปละ แล้วดูความกวนตีนของพวกมันครับ
ตอนแรกมันไม่ร้อง
ตอนแรกมันอยู่บนเกาะเฉยๆอ่ะแล้วพอเนี่ยพอพายเรือผ่านเท่านั้นแหละมันก็กวนตีนบินไปบินมาแล้วก็ร้องใส่
พายเรือ ถูก
ดูความกวนตีนมันเป็นนกสีน้ำตาลน้ำตาลเทาๆหัวแดง
เนี่ยเห็นไหมเงียบแล้ว
หัวดำแดงเนี่ยมันเงียบแล้วพอเรามาไกลจากมันมันก็เงียบๆนะ
มีผู้บุกรุก
มันน่าจะเป็นรังของมันครับมันน่าจะหวงไข่มันอยู่ บรรยากาศที่ก็โอเคครับค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ แต่ร้อนแค่นั้นแหละร้อนมันก็เสียอย่างเดียวมันก็ร้อนแหละครับคนไทยมันอยู่คู่กับความร้อนอยู่แล้ว
อุ้ยตรงนี้สวย
นะครับเสร็จแล้ว ขอลองขึ้น
แว่นแว่นแว่น
ไหนเอาแว่นไปเอา โอเค โอเค ขอบคุณครับยอดเลยหนูถอดได้หนูยอดเลย
นี่ไงหนูโตจะมันหนูจะถอดได้
ไปต่อเดี๋ยวขึ้นไปดูให้ครับว่าข้างบนน่ะ ว่าเขาจะมีปลั๊กมีอะไรให้หรือเปล่า
แว่น
จะได้เวลามาดู search คำว่าจะมาแคมปิ้งที่นี่ก็ ดูคลิปผมเนี่ยก็รู้หมดแล้ว
อ่างเก็บน้ำวังบอน
ใช่ดูคลิปผมก็รู้หมดแล้ว นะว่าที่นี่มีอะไรบ้าง นะครับ ดูเดินเข้าตรงนี้ก็เสียวแล้ว
เห็นไหมลูก
เปียกอะมีเปียกอะ
ตูดเปียกเลย
มีเปียกกันบ้างอะ ตูดเปียก
ตูดเปียกว่าหรือว่าขาเปียกเดียว
เฮ้อขาเปียก นะครับ น่าจะไม่มีแต่ร้านค้ามีตรงนู้นครับ
ไปยืนไป
นู่นตรงนู้นนะ ร้านค้ามีเยอะเลยร้านค้ามีเต็มเลย นี่ตามมาเอาตามมาเลย เอาตาม ปกติคนเยอะไหมครับที่นี่ครับพี่
ปกติคนเยอะเสาร์อาทิตย์
มันมีปลั๊กไฟไหมครับแบบว่ากลาง
ไม่มีเขาตัดน้ำตัดไฟเลยเนี่ย
อ๋อ ไม่มีปลั๊กไฟให้นะครับแบบสำรองกันอย่างเดียวนะครับ จะมานอนแคมป์
แต่เขามีของให้เช่าดูเดี๋ยว
ช่วงนี้
นี่
เต็นท์หลังละ140แผ่นรองนอน20ผ้าห่ม20ผ้ารองเต็นท์อีก20หมอนอีก 10 บาท
10 บาท ครบอ่ะ
ครับมีครบ ในราคาประมาณ106 108 210 บาท ไม่ต้องพกอะไรมาเลย210 บาทนอนได้เลยจบ
220ก็คือ2 คนอ่ะ
เนี่ย ง่ายๆครับไม่ยากการมาน้ำตกวังบอนเอ้ยอ่างเก็บน้ำวังบอนไม่มีไฟไม่มีน้ำ สรุป ง่ายๆเลยมาปิกนิก พายเรือ เที่ยวพักผ่อนห้ามค้างคืนจบคลิปครับ น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยอุ้ย
ใจแรง
<laughs> หายใจแรงอ่ะเหนื่อยอ่ะ
พี่หยิบให้มันชิ้นหนึ่งดิ
เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะ วางไว้ลูก กินป่ะโอ้โหขอบคุณครับอ่ะ ไปละ บ๊ายบาย ก็ ฝากเรื่องสุดท้ายครับสำหรับการมาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติหรือทุกที่แหละ นะครับ ก็จะฝากเรื่องสุดท้ายก็คือ ขยะที่เอามาเอากลับกันไปด้วยครับเพราะเขามีถังขยะทิ้งอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ถ้าไม่มีก็เอากลับกันนะครับนะ สงสารธรรมชาติครับ ดูแล้วกันครับ ไม่ใช่ของผมนะไม่รู้ของใคร เดินมาเจอเต็มเลยตรงนี้ นะครับเอากลับเอาไปทิ้งกันด้วยนะครับฝากไว้เรื่องเดียวเรื่องสุดท้ายนะครับขยะที่ท่านเอามาเอากลับกันด้วยครับขอบคุณครับ